โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ เป็นคลิปแรกของช่องนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือหุ้นที่มีชื่อว่า ISRG นะครับผม หุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้น เขาเรียกว่าเป็น Robotic Surgery นะครับ ก็คือการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า product ของเขามีอะไรนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของเขามีอะไรบ้างนะครับผม รูปที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ หุ่นยนต์ที่ใช้ในการผ่าตัดนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเคยมีประสบการณ์หรือว่าได้ทำงานในเกี่ยวกับห้องผ่าตัดนะครับ ก็จะเห็นว่า ห้องผ่าตัดเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนแขนๆแบบนี้แหละครับ แต่ว่า โดยปกตินะครับ ทุกวันนี้เรายังต้องมีการใช้เป็นหมอหรือว่าเป็นผู้ช่วยในการจับเครื่องมือเหล่านี้นะครับผม ซึ่งการจับเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากนะครับ เพราะว่า ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าการผ่าตัดเนี่ยปกติแล้วมันจะมีหลักๆก็จะเป็น2แบบนะครับ เป็นแบบ open แบบเปิดนะครับ กับแบบนึงคือการผ่าตัดแบบ2กล้องนะครับ ซึ่งการผ่าตัดแบบ2กล้องเนี่ยสมัยนี้ก็เป็นได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่ามัน invasive น้อยกว่านะครับ โอกาสเกิดเสียเลือดอะไรก็น้อยกว่า แผลก็หายเร็วกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่า ในตัวของ Robotic Surgery ตัวนี้เนี่ยมัน จะเป็นการผ่าตัดแบบ2กล้องเพียงแต่ว่าใช้แขนกลในการจับแทนใช้มือคนนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของ ทางบริษัทนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ มีแบบหลายแขนหรือว่าแบบ1แขนนะครับผม อันนี้เป็น ตัวของอุปกรณ์ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูนะครับ ว่าบริษัทนี้เขามีอุปกรณ์อะไรที่ น่าสนใจบ้าง แล้วก็แต่ละอุปกรณ์เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ชื่อของมันคือ Ion Robotic Bronchoscope นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ใช้ในการที่เราจะ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อที่บริเวณ peripheral ของบริเวณส่วนปลายของปอดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการทำเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์นี้เขาก็จะเอาเหมือนเป็นเหมือนสองกล้องนะครับ เป็นกล้องที่เข้าไปตามหลอดลมนะครับ ซึ่ง หลอดลมของเราเนี่ยมันเล็กมากนะครับ แล้วก็การที่เราจะ ทำแบบนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากมาก ซึ่งพอที่เราสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดมีใครที่ เหมือนกับมีชิ้นเนื้อที่น่าสงสัยอยู่ที่บริเวณ ปลายปอดเนี่ย การที่เราสามารถได้ชิ้นเนื้อนี้มาเนี่ยสามารถช่วยเราในการวินิจฉัยได้นะครับ ว่าคนนี้เขาเป็นอะไรนะครับผม อันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะครับ สามารถดูได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่วนสุดท้ายเราจะมา พูดถึงเรื่องว่าธุรกิจเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรยังไงนะครับ แล้วมันน่าสนใจยังไงนะครับ ถึงได้เอามาพูดในวันนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือเราจะดูในของ Product ของบริษัทนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น annual report นะครับผมสามารถหาดูได้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรามาดูที่ Product นะครับผม อันแรกเนี่ยก็คือที่เป็นเครื่องที่มีชื่อว่า Da Vinci Surgery System นะครับผม ก็ที่เราเห็นว่าเขาจะมีทั้งหมด 4 รุ่นแล้วนะครับผมตามนี้เลย ซึ่งไอ้เครื่องเนี่ยมันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ใน annual report เขาจะบอกนะครับว่าสามารถใช้ในการ general surgery นะครับuro นี่เกี่ยวกับทางพวกการปัสสาวะไตอะไรพวกนี้นะครับ gyneco นี่คือเกี่ยวกับของผู้หญิงนะครับผม แล้วก็ทางทรวงอกแล้วก็ head and neck นะครับผม ซึ่งข้อดีของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะบอกว่ามันจะเป็นแบบ 3D vision นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับ ก็คือการผ่าตัดแบบ 2 กล้องเนี่ย มันจะเป็นแบบ 2 เป็นแบบ 2D นะครับ ซึ่งพอเป็นแบบ 2D แล้วเนี่ย มันจะไม่มีมิติของด้านความลึกอย่างนี้ครับ การที่เราจะเอาเครื่องมือเนี่ยเข้าไปในท้องคนไข้แล้วก็ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ เพราะว่ามันไม่มีความลึกนะครับ มันอาจจะมีการจับได้ยากนะครับ ต่อมานะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี 3D นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับที่น่าสนใจมากเลย ชื่อของมันก็คือ Fiery Fluorescent Imaging นะครับผม วิธีการของมันก็คือจะมีการฉีดสารเรืองแสงเข้าไปนะครับผมทำให้เราสามารถเห็นนี่นะครับ สามารถ identify สามารถบอกหลอดเลือด หรือว่าบอกทิชชูบอกว่าบริเวณนี้มีเลือดไปเลี้ยงยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถบอกของตำแหน่งของท่อน้ำดีได้นะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยการเสียเลือดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ คือมันมีโอกาสที่จะไปตัดโดนเส้นเลือดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเส้นเลือดมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม ซึ่งการที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยง การผ่าตัดโดนเส้นเลือดทำให้ลดโอกาสการเสียเลือดได้นะครับผม ส่วนท่อน้ำดีเนี่ยมันจะพบในพวกการผ่าตัดที่เกี่ยวกับตับ หรือว่าเกี่ยวกับถุงน้ำดีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งการที่มีถุงน้ำดีเหมือนกับว่ามีน้ำดีรั่วออกมาในช่องท้องเนี่ยครับ มันเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อหลังการผ่าตัดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่ผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะพูดถึงเครื่องนั้นนะครับ ที่ชื่อว่า Ion นะครับผม Ion System นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็น Minimal Invasive Biopsy Lung นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นการส่องกล้องเข้าไปเพื่อเก็บชิ้นเนื้อในปอดซึ่งอยู่ส่วนปลายซึ่งปกติมันเก็บยากมากนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเครื่องนี้ครับมันจะเป็นมีขนาดที่เล็กมาก แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้แบบ 180 องศาในทุกทิศทางนะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการที่เราจะชอนไชไปในพื้นที่เล็กๆนะครับผม อันนี้เขาก็บอกนะครับว่าเขาจะใช้ในการ biopsy นี่แปลว่าการผ่าตัดนะครับผมไม่ใช่ผ่าตัดเขาเรียกว่าเป็นการกับเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อนะครับผมก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อในที่ที่เราสงสัยว่ามัน อาจจะเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นพวก accessory นะครับ เป็นพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่านี่ครับเป็น motion scaling นะครับ ก็คือสมมุตินะครับ เช่นถ้าเกิดเราขยับ 3มิลลิเมตร hand ก็คือถ้ามือเราขยับ 3 มิลนะครับ อุปกรณ์ภายในตัวมันจะขยับแค่ 1 มิล ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะสมมตินะครับ การที่เราผ่าตัดแบบ 2 กล้องเนี่ยต้องมีการผูกเส้นเลือดหรือว่ามีการเย็บ การที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่คีบเย็บในพื้นที่เล็กๆเนี่ยมันทำได้ยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ขยับนิดเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับ การมีสเกลตรงนี้ทำให้เราสามารถขยับได้มากขึ้นเขาเรียกกับเป็นการขยับได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์จริงๆมันจะขยับแค่นิดเดียว ซึ่งมันจะช่วยในการผ่าตัดที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผม แล้วก็นี้ก็จะมีอันนี้เป็นโมเดลต่างๆครับ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ นี่ก็จะมาพูดแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่าตัวอย่างผ่าตัดที่เขาบอกว่าไอ้เครื่องดาวินชีเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือเป็นการผ่าตัดทั่วไปนะครับ hernia repair นี่หมายถึงไส้เลื่อนนะครับผมถ้าเกิดใครเคยมีญาติหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นโรคไส้เลื่อนนะครับ ก็เป็นโรคที่พบได้บ่อย อันที่สองครับ colorectal surgery ก็คือการผ่าตัดบริเวณ ลำไส้ส่วนปลายนะครับ เช่นพวกที่มีการพบเจอได้บ่อยก็เช่นคนที่เขาเป็นมะเร็งทาง ลำไส้ใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณครับ cholecystectomy อันนี้คือการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกมานะครับ ซึ่งการผ่าตัดนี้เนี่ยถ้าเกิดมันอาจจะไปโดนท่อน้ำดีได้นะครับผม ต่อมาการผ่าตัดทาง uro surgery ก็คือ prostate นี่คือ ต่อมลูกหมากโต หรือว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสามารถผ่าตัดได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าการผ่าตัดตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดที่ อย่างที่เขาบอกว่าเป็น the most skill ก็คือเป็นการผ่าตัดที่ยากมากนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นเลือดเส้นประสาทอะไรค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งการที่เราใช้ robotic เนี่ยมันก็ ช่วยเขาเรียกว่าเป็นการลดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดได้ดีนะครับผม อันที่สองก็คือ เนี่ยเขาเรียกเป็นการเหมือนกับตัดชิ้นเนื้อไตบางส่วนออกนะครับ เช่นไตที่มี tumor มีเนื้องอกเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีการตัดออกมาได้ ต่อมานี่การผ่าตัดทาง gyne คือของผู้หญิงนะครับ เช่นผ่าตัดมดลูก ซึ่งบางคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะตัดมดลูกออกไปทำไมนะครับ เช่นบางคนนะครับที่ผู้หญิงส่วนมากเขาจะเป็นกันนะครับ ก็คือเช่นที่เขาเป็น เขาเรียกว่าเป็นเนื้องอกมดลูกนะครับ ผมเป็น เนื้องอกมดลูกครับเราก็จะมีการตัดออก เพราะว่าเขาอาจจะมาด้วยการปวดหรือว่าประจำเดือนมามากเนี่ยครับ ก็อาจต้องมีการผ่าตัดมดลูกออกนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นพวกการผ่าตัดทางช่องอกทาง head and neck อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจ เพราะว่ามันสามารถเข้าไปช่วยในการผ่าตัดได้ในหลาย ๆ ที่นะครับผมอย่างที่ ตัวอย่างannual report เขาได้บอกไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะพามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ว่าที่เราพูดมาเนี่ย มันเห็นภาพหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็search YouTube ธรรมดานะครับก็เขียนว่าเป็น Da Vinci Robotic Surgery นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เครื่องมือมันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคครับอย่างที่เห็นตามภาพนะครับ ก็คือ เครื่องมือจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีส่วนเป็นเหมือนเครื่องมือแขนกลนะครับ แล้วคนนี้จะเป็นผู้ควบคุมครับ คือในแขนกลนั้นจะมีกล้องส่องเข้าไป แล้วคนนี้ก็จะหมอเนี่ยเขาก็จะมองจากตรงนี้เห็นมือตรงนี้ใช่ไหมครับเขาก็อย่างที่ผมบอกครับขยับ3มิลจริงอาจจะเท่ากับ1มิลในนั้น นะครับผมซึ่งโดยปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการยืนข้างเตียงผู้ป่วยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นการนั่งทำแบบนี้ได้นะครับผมเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาก็จะทำมือขยับมือของเขาในนี้ เห็นไหมครับอันนี้ ก็คือเป็นการขยับ แทนของจริง ซึ่งมันแน่นอนนะครับว่าการนั่งทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสบายนะครับว่าสบายกว่าการที่จะต้องแบบไปยืนทำยืนถือ และอันนี้สามารถใช้เพียงแค่คนเดียวได้ครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเครื่องมือขนาดเนี่ยอาจต้องใช้ 2-3 คนในการช่วยกันจับนะครับแต่นี้ก็สามารถทำเสร็จได้ภายในคนเดียว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันสามารถหมุนได้แทบจะรอบทิศเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเคยมีโอกาสเข้าไปในห้องผ่าตัดนะครับมันไม่สามารถที่จะขยับได้แบบนี้นะครับที่ยังต้องใช้คนถืออยู่อันนี้คือการเย็บนะครับผมเห็นว่า ในภาพดูเหมือนใหญ่ครับแต่ความจริงเนี่ยมันเล็กมากเลยนะครับภายในช่องท้องเรามันเล็กแบบเล็กมาก ก็คือเป็น skill ที่ต้องมีการฝึกฝนอย่างมากนะครับผม โอเคครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับถ้าใครสนใจก็ลอง search ดูได้นะครับว่าอุปกรณ์เขาทำงานยังไงอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูว่า ราคาหุ้นของหุ้นนี้มันแพงไปหรือยังนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาจากตรง TipRanks นะครับผมก็เขาบอกว่าตอนนี้ยัง ราคาเนี่ยยังมี upside ก็คือแบบสามารถขึ้นได้อีกประมาณ 8% นะครับจนถึงราคาเหมาะสมก็ ส่วนตัวผมก็คิดว่าราคาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามัน ถามว่าแพงมากไหมมันก็ไม่ถึงขั้นกับแพงมากแต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงเลยนะครับแบบมันไม่ได้อยู่ในโซนที่ถูกแล้วแต่ว่าก็เราเองก็ไม่รู้เนาะว่า ในอนาคตมันจะขึ้นต่อหรือยังไงนะครับก็ผมคิดว่าก็อาจจะเข้าบางๆสักไม้นึงในราคานี้ก็ เป็นอะไรที่ดีนะครับถ้าใครที่ไม่มีหุ้นนี้อยู่หรือว่าชอบหุ้นนี้มากๆครับผมอันนี้ก็เป็น แนวรับแนวต้านเป็นแนวรับคร่าวๆนะครับผม ก็อาจจะรอรับครั้งแรกที่ประมาณสัก380หรือว่าลงไปที่321นะครับหรือว่าสุดท้ายเลยอาจจะเป็นที่252ซึ่งก็อาจจะลงมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่เกิดวิกฤตจริงก็อาจจะลงมาไม่ถึงราคาณตรงนี้นะครับก็ โดยสรุปนะครับหุ้นนี้ก็เป็นหุ้นที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น เรียกว่าเป็นเมกะเทรนด์ของโลกได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมี สิ่งที่เขาเรียกว่า telemed นะครับ ก็คือการรักษาทางไกลนะครับผม robotic surgery เนี่ยมันน่าจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยในการผ่าตัดระยะไกลได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรเลย แต่มันก็ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าหุ้นของเรามันอาจจะเติบโตไปได้อีกในอนาคตนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ใครสนใจหุ้นนี้ก็ลองเก็บไว้พิจารณาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมขอบคุณครับ